Perfect.
バディ。
わあ、すげえ。
バディ。
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-Eng สะใภ้ in Japan วันนี้เราก็มากับ ฮิเดซั
สวัสดีครับ
นวันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรานะคะ休みの日ね。
はい、休みです。
今日はゴルフ。
今日は二人でゴルフね。
はい。
とても暑いですよ。
วันนี้ร้อนมากๆนะคะ ต้องใส่เสื้อพัดลมนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เย็นขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกจะมาถ่ายให้ดูทั้งหมด 18 หลุมด้วยกันนะคะ ไปชมเลยค่ะว่าแต่ละหลุมจะสวยแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเริ่มตีกันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่หลุมที่ 10 นะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็กำลังจะวอร์มนะคะ แล้วก็เริ่มแล้วนะคะ อันนี้คือหลุมที่ 10 นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ หลุมที่ 10 นะคะ ก็จะอยู่ที่พา5นะคะ ความไกลก็อยู่ที่ 596 ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมที่ 11 แล้วนะคะ หลุมนี้พา3นะคะ หลุมที่ 11 พา3นี้ก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ก็จะท้าทายนิดนึงนะคะ หลุมนี้ ตอนนี้ฮิเดซันก็กำลังตีหลุมที่ 11 นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลุมที่ 12 นะคะ พา4นะคะ โอบี เอ๊ะตอนนี้ฮิเดซันก็ตีออกนอกนะคะ OB นั่นเองนะคะ หลุมที่ 12 ฮิเดซันเขาตีไกลนะคะ ตีแรงแล้วก็ทำให้ออก OB เยอะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลุมที่ 13 แล้วนะคะ พา4ความไกลก็จะอยู่ที่ 358 นะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็กำลังจะตีหลุมที่ 13 นะคะ ตีไปแล้วค่ะ โน่นนะคะ ลูกบอลอยู่ตรงโน้นนะคะ หลุมที่14นะคะ ก็จะมี เหมือน ที่พักนะคะ เหมือนร้านค้าสวัสดิการ ของสนามกอล์ฟนะคะ ก็จะพักกินกาแฟนะคะ กินชา
俺ら10時6分やけど、もう10時前に出てきた。うん、そう、そう。
หลุมที่14ก็จะ แค่พา3นะคะ ตอนนี้นะคะก็ รอหลุมที่15อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีคนตีอยู่นะคะ ยังไปไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ในร่มนะคะ นี่ ร่มไม้ ข้างนอกร้อนนะคะ นกก็มาหลบร่มอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ก็คือหลุมที่15นะคะ พา4นะคะ ความไกลก็อยู่ที่377นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวนกจะพาทุกคนไปดูนะ ตรงนู้นก็ยังมีคนตีอยู่นะคะ เราก็ยังไม่สามารถไปได้เนาะ ตรงนี้หลุมก็จะมี มุมโค้งนะคะ ไม่ได้เป็น มุมตรงนะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ ตอนนี้คุณเขาก็ซ้อมรอนะคะ หลุมที่15ก็เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ พัง โน่นนะคะ ความไกลก็ประมาณ 250-260 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันหลุมที่16นะคะ หลุมนี้พา5นะคะ ความไกลก็อยู่ที่518นะคะ ไปดูลักษณะสนามกันเลยค่ะ สนามที่16นี้นะคะ ก็ สนามก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีต้นไม้นิดนึงนะคะ สนามกว้างนะคะ ไม่ยากค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีคนตีอยู่2กลุ่มนะคะ เราก็ รออยู่ตรงนี้เนาะ ฮิเดซัน ตอนนี้ฮิเดซันก็เริ่มหลุมที่16แล้วนะคะ ดูว่าหลุมนี้จะ OB หรือเปล่า 大丈夫？
大丈夫よ。
おー、ナイスショット。すげえ。わお。Perfect.
バディ。
わあ、すげえ。
バディ。
ตอนนี้เราก็ถึงหลุมที่17กันแล้วนะคะ หลุมที่17ก็จะอยู่ที่พา4นะคะ ความไกลก็อยู่ที่399นะคะ ไปดูลักษณะ หลุมนี้กันเลยค่ะ หลุมที่17นะคะ ก็จะมีที่พักนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือลักษณะของสนามนะคะ สนามก็จะเป็นแนวชันนะคะ เป็นยาวอย่างนู้นไปเนาะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เดซันก็ตีหลุมที่17แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นกพามาดูเห็ด อันนี้ดอกใหญ่มากเลย ฮิเดซันดูวัด ดูใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ทุกคน โอ้ นี่นะคะ มีเยอะเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะ ตรงโน้นก็มีนะคะ เห็นไหมนะ เอ๊ะ นี่นะคะ ใหญ่มากๆนะคะ <laughs> ナイスว้าว
パー。
パー私も
パー。
ตอนนี้เราก็มาถึงหลุมสุดท้ายของตอนเช้าแล้วนะคะ นั่นก็คือหลุมที่ 18 นั่นเองค่ะ หลุมนี้พาสี่นะคะ ความไกลก็อยู่ที่ 352 นะคะ ไปดูลักษณะหลุมกันเลยค่ะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ หลุมที่ 18 นี้ก็ไม่ยุ่งยากเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะง่ายนะคะ ของผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งโน้นเลยนะคะ ที่จะมีรถจอดตรงโน้นเนาะ ผู้หญิงก็จะตีตรงโน้นนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะตีตรงนี้นะคะ หลุมนี้ก็ไม่ยากเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ฮิเดซันก็ตีหลุมที่ 18 แล้วนะคะ พามพามหลุมที่ 18 นะคะ ก็จะข้ามสะพานไปนะคะ 寿司ね。
おー、楽しいですし。
<laughs> おー、涼しいです。おー、大きいよ。หลุมสุดท้ายนะคะ หลุมสุดท้ายนะคะ โฮชินา ลงไปแล้วนะคะ โบกี้ อาหารกลางวันนกนะคะ ของฮิเดซันก็จะเป็นบะหมี่นะคะ ของนกก็จะเป็นเทมปุระ